กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เขาหับส้มส่งน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง เมื่อนี่กะสิพาไอคิวไป ไป on tour พี่น้อง สิพาไปใส่กับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยมีหมักแตงพร้อม เบิ่งน้ำกันยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ขอไอคิวขับรถ บรรยากาศยามแลงๆ ตอนนี้มาเติมน้ำมันโหลดจากพี่น้องลิตรเท่าไรเลยเฮ้ย
ก็ที่เคย
เบิ่งก่อนดู
นี่ มันมืด
น้ำมันเบิร์ดพี่น้อง
มันกลาง
แม่นน้ำมันลิตรเท่าไรล่ะบ่
หาที่พันแล้ว
ฮะ
ที่เท่าไหร่เลย
แม่นเงินกีบ
ว่าใส่หาที่พันโลดเดี๋ยวสามสี่ชิวที่เท่าไหร่
ไปไปต่อบัดนี้
พอได้เกเครื่องสูบน้ำ
ติบขาวนำเด้อมีติบขาวนำจักสิไปนอนอยู่ใช่แหละ
พอดีบอก
เอาไป เอาลงลูก
มาส่ง
หมักแตงเอาเอาอย่าง แมน
เตงมาหายแจกฮัลโหลแจกเตง
ใจ เด้มาพี่โอ้ยเราถ่ายคลิปโอ้ยนั่นคือหายช่องทุง
สองสอง
มาขายใจลายเด้อ
เมื่อเนี่ยมาแจกเมื่อนี่นั่น
มาแจก
เออ
เตง
ใจลายเด้ออยู่ที่แห้งมันยืนลำด้วยลำด้วย
สาธุสาธุเด้อ
ไปไปฮัลโหล
ไปเฮากันยังอีกหลายเฮือนอยู่
เจ็บไปเลย
แมน
ที่แห้งแล้ว
สาธุ
ลำด้วยลำด้วย
โดย สาธุ ไปรถกันเลย
นักคนเฮ้ย
<laughs>
คนบลง
ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮาก็ได้บ้านหลังหนึ่ง เอามาแต่งมาแจก
ฮัลโหลเจ็บเตง
เอาแจกหมักแตงเมื่อวานนี่มาขายมื้อนี้เอามาให้พี่
เจ็บ
เออเออเข้าใจด้วย
เอามาแถมมื้อนี่นะ
เอาอีกช่วงหนึ่งนี่ละ
แมน เมื่อวานนี่ขายกับฮอดบ่ได้ขายมื้อนี้เอามาแจกซะ
นี่ชายนี่กูสี่นี่มันจะรุดนี่
อ่า
แมน
ใจกันเลย
ขอบคุณแน่ขอบคุณในคลิปให้แน่
ขอบคุณหลายๆบักแต่งเอ้ยเอามาแจก
เออ
โดยสาธุ
ขอบคุณ
โดย
ขอบใจหลายๆ
โดยปะไปอีกเฮาก็ได้
อ่ะ
ทัวสิได้บ่
เอาหมักแตงมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แตงมาแจก
แม่นปะ
เอาเราแจกแตงไปต่อเนาะ
เออ เอาเราขายหมักแตงฮะเราแจกหมักแตง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้แจกหมักแตงให้ พอแหละเฮาสิไปเลาะถ้าเบิ่งน้ำกันเพราะว่ามันยาว มันยาวเนาะเฮาสิให้ไปเบิ่งน้ำกันพู้นเด้อ ปูปะออกนี่ซะก่อน โอ้คิวกับพ่อคิว คิวกับพ่อคิว มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ นี่นะมีคนอยู่อยู่นะ เซ
เฮ้ย
อ้ายคิวกับพ่อคิวพี่น้องเอ้ยมาเห่าสนั่นอยู่ เอาหมักแตงไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นก็อายกล้อง
ฮัลโหลเจบักแตง
อายกล้องพี่น้องเอ้ยเอาร้อยเอามาเอา เอาหมักแตงมาให้ อืม ฮะ อายกล้องอายกล้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไป ตอนนี้แล้วเอาหมักแตงมาให้
แตง
แมนยำแรงแรงพี่น้องเอ้ย ไอเอาหมักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อ ซื้อซอยเอาหมักแตงมาแจกเป็นสะพานบุญ มาหาบเอา มาหาบเอาไว้ไว้
เนี่ยคิวอืม
เอ๊ะคิวก็ยิ้มแป้นน้ำอีก ขี่รถใหม่ได้คิวก็ได้
เราจุกไปเอา
เอามามาเอามา
ไปไหม
โอเค อุ้ยมาเตรียม
แตงใหญ่แตงน้อย
อืม
เนี่ยเอามา
เอาหมักแตงพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่รอดใช้มันคำเลย
แมนมันคำนะ
ถ้ามันเบิดกับบื้นเราแจกไหม
แมน คิว
ไปกินข้าวเที่ยง
ปะไปกินข้าวซะก่อน เปลี่ยนคนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนคนขับรถได้เมื่อนี่นะพอไอคิวน่ะไปเอามากันเอาน้ำใส่มากระโพดพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ให้น้องน้องเบส ไปเมื่อวานนี่ค่ำพี่น้อง ไปเมื่อวานนี่ค่ำ ไปเลยไปไปกินข้าวเพื่อนย่าอยู่บ้านหน้าโคกอะไร ทานลงศพน่ะแล้วก็โง่มาก
สบายดีพี่น้อ
เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเด้อเมื่อนี้ไปแจกหมักหมักแตง ขี่ควาย ไปแจกหมักแตงอีกเพราะว่าถ้าไปแล้วมันค่ำแล้วเนาะ ก็เลยเมื่อนี้ก็ไปไปใหม่
แม่เอาเลยไปไหม
แม่นไปใหม่อีกรอบนึง ไปบ่ฮอดประมาณนี้มันมืดก่อน ให้น้องเบสขับรถพี่น้อง ตอนนี้กำลังกำลังไป และสิไปแจกให้ผู้เฒ่าผู้แก่เอาดีๆนะเฮ้ยรถรีบนะเฮ้ย โอ้ยเด้อ โอ้ยแกขี่บ่ม่วนดอกเพราะมันเฒ่าแล้ว เออ
ทำมาโน้นนะ
โอ้ เขาเจ้ามาเฮ็ดวัดพี่น้องเอ้ยในนี่นะเบิ่งเฮาสิแบ่งให้
อายุว่า
เออๆ
เขาวัดลูก
เออ
เขาวัดลูก
มาแจกหมักแตงมาเอาโลดมาแจกหมักแตง โดย โดย
ใจเด้อ
อืมสาธุ ไป โดย บ่ได้ผู้ทางผู้คนหลายเลยเนาะ แจกเขาเจ้ากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยแบ่งกัน แจกข้าววาดพี่น้องให้นางพ่อบ้านเพิ่นเนาะให้ทางพ่อบ้านเพิ่น โหลดปันสุขพี่น้อง โหลดปันสุข ปันความสุขแบบว่าเขาเจ้าบ่เคยได้ ของแจกบางนั้นนี่ก็เอาให้ในหนาเพิ่นหรือว่าพ่อบ้านเนาะ พ่อบ้านเพิ่นนั่นเอาไปเคนอยู่วัด เฮ็ดหนทางถนนหนทาง
ไม่ร้อยแน่
น้อง เอามาให้เพิ่น สบายดีจ้า
เอาไว้นั่น เอา เอฟซีผู้ใหญ่ใจนั่นนั่นเด้
ผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เอามาให้ขอบคุณเพิ่นนะยาย ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณเด้อไม่ลอย
อืม
คุณละลาย
โดย
แล้วเลยพาคนมายายนะเด้แถวบ้านโน้นยังไงได้
ปัน แมน ตำหูบ่ คือตำสินงามแท้
นี่
อื
เราละตามเป็นเนาะ
ม
ตามบ่เป็นนะคอย
อืม เออ เพิ่นตำหูตำผายพี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็ไปอีก เออสิไปทางใดผู้บ่าวนี่
ห่วยมาเล่นน้ำชดนะมาเล่นน้ำมูลละ
โอ
ห่วยฟังก็เว้าเด้อก็
้ <laughs>
ห่วย ไม่ได้เลย
ไปพี่น้องไปต่อบัดนี้
จักอะไร
มาเด้อมาเด้อเอาหมักแตงเด้อแจกแจก
ตามทงบอก
ไปพี่น้อง
สบายดี
ไอ้คนปลูกเองเหรอ
สบายดี
เฮ้ยครับ
เฮ้อ
ปลูกเองเหรอเฮ้ย
แม่หมักแตงปลูกเองเอามาแจก
ใกล้ใกล้โตก็เอามาเลี้ยงบ่
อ้าวเอา
แมน
แตงมาแจก
ขอบคุณได้ไหมขอบใจเด้อ
ขอบใจไว้ขอบใจไหมครับไว้ขอบใจบันเตียไว้
เออขอบใจเด้
อืม
อ
ขอบใจเด้อยังขึ้นอาม่านี่นี่นะ
ปะ
โอ้ยผู้ใหญ่ใจมานะ
ใจดีชื่อแล้วก็ให้ไปแจก
ผู้ใหญ่ใจดีเป็นชื่อ
เออ
เอามาแจก
ขอบใจเด้อ
มาแจกข้าวคนหูจักน่ะเด้
ขอบใจไว้ขอบใจเด้อ
ขอบใจได้ไหมลูก
ขอบใจ
เออ
ขอบใจเด้อ อืมยี่มีคำแล้วลบ
ตัวเรายิ้มเรายิ้มยิ้มแล้วบางงานเรายิ้มนะ
อื มนี่แต่เพิ่นยิ้มงามๆทั้งนั้นเลย
เอาไก่มาเลี้ยงบ่ล่ะนี่ สอนอยู่
แกงภาคเล็กแห่งกระยานอยู่
อืม
เอ้ยแห่งกระยานซาเล้ง
อ่า
แห่งกระยานมันปีนดาวเห็นยัง เอามาแกงมาให้ แกงแกงแกง
เอาเต็งมาให้ <laughs> ไป
เออ
ไปพี่น้องมีคนอยู่อยู่บ่เฮือนหลังนี่
ทางเขาดู
จะทางเขาทางใดเนาะ
เด้นั่นน่ะทำกูห่วง
ก็ก็ก็
เอา เอาอะไรไปยังแบบนี้จอด
บ่มีเบรกบ่เธอมันสิไหลลงน้ำได้น่ะนะ
มันมันไปแล้วพูดว่า ไปเข้าไป
ไปบ่ฮู้ว่าเราอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเฮาก็สิถือหมักแตงไปให้ก่อน ไปพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิอยู่เฮือนหรือบ่ เอออยู่เฮือนผู้เดียวเนาะอยู่อันนั้นผู้เดียวเนาะนั่นน่ะบ่ นี่นะ แต่เฮิงแล้วบ่นั่น
อยู่เติงอ่ะมาอยู่จะพอมีแม่แล้วมา
เออ
เช้าป่าย
ฮะ
เช้าป่ายนี่ค่ะ
เว้า
แดงเออ
เว้าได้กะ อ้าวบ่ใจนอนเดี่ยวบ่คะแนนนะ
เช้าป่ายกับทางที่ติดแล้ว
เออ
อ้าวเฮามันมีคนอยู่อยู่เปล่าย้ายอยู่
ว้าพี่น้องเอ้ยสารขาดเบิดตอนนี้เนาะพาเฮือนก็ได้ อยู่เฮือนอยู่บ่
เคยอยู่สองคนนี่บ่
เออก็ไม่ใหญ่กับเธอ
เอออยู่สองคนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาเอาบักแดงมาให้
เออเออมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเฮือนห่างนั่นแหละ
ฟ้าบันไดเฮือนก็ได้
เนี่ยบันไดกันเลย
บันไดเฮือนกับพี่น้องเอ้ยเป็นตาหยาดมันหักแทนนี่นะ เออ ขอบคุณเพิ่นนะแม่ยาย ปัด
อ่า
พัดสิยิ้ม อายกล้องบ่
อ่า
อายกล้องบ่
อายกล้องบ่
ขอบคุณเอาบ่ได้ยินบ่ยาย
ขอบมกขอบใจนะ
เออบ่ได้ยินแล้วหูหนวกได้เออ
อ่า เขาไก่แล้ว
อันนั้นมันจะเห็ดนกนะที่สุด
โอ้
ขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อหมักแตงนำเอามาแจกให้ผู้เฒ่า
เออ สาธุเอ้า ขอบคุณหลายๆอืม
ว่าบ่เป็นผู้เฒ่ากันเนาะ
อายกล้อง
ผู้เฒ่าก็ว่าบ่เป็น
โย่มาดู ผู้เฒ่าก็หูหนวกแน่
คันเว้ายันตะลึนไปทางใหม่
หูหนวกเงือกงักอยู่บูยักยังนั่นแหละ
คือใหญ่ไปใหญ่มาอยู่
มาจุดนี้ไปว่าหูหนวกอะไร
เอา
<laughs>
ไก่แล้ว
พอบ่ได้ยินเนาะไปว่าว่าก็บ่ได้ยินนะ
เอา
ไปว่า
เออ
เอามันเนาะมันก็ยับไปยับไปแล้วลานเลย
พากันนอนบ่หนาวบ่นี่นะ
ฮะ
บ่หนาวบ่ลมแฮง
โยกกระตุ้มผ้านี่แหละนี่ดูนี่แหละ
หนาว
เออ
โยกกระทุ่มผ่านแล้ว
ใคร
ก็
กินข้าวกับหยัง
ยังว่าว่า บ่เปลืองพัดลมคือว่าแล้วเนาะคืออีงอนว่า
อืมอืม
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับหยัง
โอ้ย กินข้าวมื้อเช้านี่ แกงหน่อไม้ดอง
เก่งหน่อไม้คือกันเฮาก็ได้
โอ้ย
ต้มไก่น้อย
อ
ไปื
ม
เด้ดิพอดีจะนอนจังอันนั้น
ได้กินยาจะบอก ว่าได้กินยาได้ก็ขึ้นได้กินยาทำมายา
อืม อืม
ฮะ
กินลงไปไปดีๆขึ้นแห้งเลยทางนั้นกัน
อ่า
สว่างสว่างขอบคุณหลายๆนี่แหละได้มาแตงแล้วมาจะมาทอด
ผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศนอกเพิ่นซื้อให้กินนะ เออบ่อยู่บ่เซากับพี่น้องเอ้ย
ได้มาแตงแล้วมาทอดนี่ของผักนี่ให้คนอยู่ดีไม่แห้งอันนี้ก็อยู่ดีไม่แห้งสว่างสว่างเด้อสาธุ
อ่า
สาธุ
บุญให้ทำบุญชูเอ้า
โดยเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมาแจกหมักแตง
เออ นี่มาแตง
โดย
ทุกหนึ่งแล้วเอามาให้ลูกหลานเอา
ลงเนาะมัน
โดย
ให้เอาขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้
โดย